หมี หมี เดี๋ยวพาไปดูสถานที่ที่จะทำ อนุสาวรีย์ด้อมควายก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเอา ไว้นี่ก่อน ไปเอาป้ายก่อนป้ายยังไม่ได้แขวนไงเดี๋ยวโชว์ป้ายก่อนอันดับแรก relax ก่อน relax รอดูอนุสาวรีย์ด้อมควาย เดี๋ยวให้ดูสองป้าย เอาออกได้ปะวะเนี่ย เดี๋ยวสัญญาณโทรศัพท์มันจะตัด นี่เอายังไม่ได้กลับกล้อง ทุกคนรอดู นี่ อันนี้เขาทำป้ายมาให้เป็นป้ายของร้าน ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ หมู่บ้านหนองสโหน หมู่บ้านหนองสโหนนี่เขาทำมาให้เป็นร้านที่มีทุเรียนลูกใหญ่ทุเรียนยักษ์ เนี่ยเขาทำป้ายนี้มาให้อนุสรณ์ควายตื่นธรรมอนุสาวรีย์ด้อมทุย นี่กูทำจริงกูไม่ได้พูดเล่นกูทำจริงแล้วก็ทำมานี่ไม่ได้สั่งเขานะเขาฟังไลฟ์สด เขาฟังไลฟ์สดแล้วเขาก็เลยบอกว่าไปถึงปุ๊บเขาเตรียมป้ายไว้ให้กูเลยจ้า ทำป้ายไว้รอพร้อม ทำป้ายทำ เดี๋ยวพาไปดู อนุสาวรีย์ด้อมควายก่อน ดูควายตัวแรก นี่ควายตัวแรก เลือกเอาจ้าใครชอบควายตัวไหน นี่ควายหนึ่งตัว เดี๋ยวให้ดูขนาดควายก่อน นี่ควายตัวแรก เสียงยังได้ยินอยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่ควาย นี่อนุสาวรีย์ด้อมทุย นี่ ควาย ไอ้ควายเนี่ย นี่ไอ้ควายนะ นี่คือตัวหนึ่ง นี่ควายหนึ่งตัว นี่นอนนี่อีกหนึ่งตัว นี่ นอนเป็นควายอยู่นี่ แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวอันนี้ควายอ้วน นี่เครื่องฟอกอากาศอยู่นี่ยังไม่ได้แกะเลย นี่ควายอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นควายแบบใหญ่ นี่ ควายใหญ่เนี่ยให้ดูขนาดเนี่ยอันนี้เขาก็ให้ มันจะมีร้านที่ไปส่งไปรับไปส่งให้อาจารย์เขาให้มาอันนี้คอมยาก นี่ควายนี่นี่หมีนี่ อีนี่หมี อีหมีขี่ควาย ขี่ควายนี่ขี่ควายอ่ะ หมีขี่ควาย หมีขี่ควาย นี่ควายตัวหนึ่ง ยังไม่หมด นี่อีก นี่ฝูงหนึ่งนี่ควาย นี่ควายอีก3ตัวควายยืนควายนอนนู่นควายใหญ่ นี่ควายเล็กนี่ควายใหญ่ควายเล็กนี่มึงดู เห็นไหมนี่ นี่มีนี่อีกเด็กขี่ควายนี่ นี่ เด็กหญิงเด็กชายขี่ควาย นี่ นี่ อันนี้ควายผู้หญิงนี่ อันนี้ควายผู้ชายนี่นี่ นี่ ควายเป็นภาษาอีสานนะ เดี๋ยวมึงจะหาว่ากูทะลึ่งตึงตังอีก นี่คือควายทั้งหมด อุ้ยทำไมรู้สึกว่ามันมีน้อยจังเลยล่ะควาย มีกูมีหมูเด้งด้วยนะมึงนี่ หมูเด้ง หมูเด้งหนึ่งหมูเด้งสองนี่ นี่ หมูเด้งมีที่นั่งด้วยนี่เขาให้นี่ มึงดูความใจดีของร้านนี่เขาให้มานี่ร้านที่ขนส่งของมาให้นี่นี่สองตัวนี้คู่นี้เขาให้มานะเนี่ย นี่กูซื้อมา นี่กูซื้อมาหมูเด้งนี่ นี่หมูเด้งนี่เต่ายักษ์นี่ นี่ก็อีกเด้งหนึ่งนี่ Welcome to Thailand นี่ หมูเด้ง นี่มึงดูแก้วน้ำชาไข่มุกกูนี่ธรรมดาที่ไหน นี่ หมีเนยอะไรเดี๋ยวก็บีเด้อ เฮ้ยทำไมควายรู้สึกน้อยจังวะมีกี่ตัววะเนี่ยต้องไปซื้อเพิ่มมะเนี่ยควายเนี่ย ว่าทำไมควายรู้สึกมีน้อยจังเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อ10 11นี่ไงควายเผือกลืม นี่ควายเผือก2ตัว ควายเผือก2ตัวนี้เขาก็ให้มานะเจ้าของร้านก็ให้มานี่ มีควายเผือกด้วย2ตัว ควายเผือกนี่มีควายเผือกด้วยเดี๋ยวรอบหน้าไปอุดหนุนที่ด่านเกวียนบ้างนะ รอบนี้ไปซื้อที่หนองสโหนเยอะเลย ไปนะลองไปหาดูนะร้านใจดีเขาให้ของมาตั้งเยอะนี่เขาก็ทำมาให้อาจารย์อีกอ้อมีควายอีกตัวหนึ่งอยู่นี่อ๋อควาย อ้วนเด็กอยู่นี่ นี่อีกนี่อีกตัวหนึ่งนี่อันนี้ควายก้มหน้าแดกหญ้านี่ นี่อีกหนึ่งควาย เขาให้ถังนี่มานี่คนตื่นทำนี่ถังอ้างมือ นี่ก็ให้ฟรีนะ นี่เจ้าของร้านที่นู่นก็ให้มาที่หนองสโหนเนี่ยเขาติดตัวอักษรมาให้เรียบร้อยเลยคนตื่นทำอ่างล้างมือนี่ใช้ได้จริงนะต่อท่อต่อน้ำเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละจุดนี้เหมาะมากใครไปใครมาล้างมือตรงนี้เดี๋ยวเขาให้มา2ใบเลยเนี่ยถังใบหนึ่งใส่ต้นกล้วยไม้อีกถังใบหนึ่ง ล้างมือ ดูสินี่ ที่หนองสโหนก็ให้มา น่ารักมากเลย นี่ต้นกระบองเพชรนะนี่ทำจากดินเผา เดี๋ยวให้ดู คนตื่นธรรมปีนเสาบ้างมึงเคยเจอแต่พระปีนเสาใช่ไหมมึงเจอกูปีนเสาบ้างเนี่ย อันนี้เขาก็ให้มา นี่ มึงดูมือโยกได้เห็นไหม ดูมือนี่ มือโยกเห็นไหมนี่ นี่มือกำลังโยกอยู่นี่ โยกย้ายสายสะโพกโยกย้าย นี่ นี่กำลังโยกอยู่เห็นไหมนี่มือโยกนี่ ลมมันแรงไง นี่ลมมันกำลังแรงนะ นี่ มันเป็นกังหันก็ทำมาให้อะนะ กังหันก็ทำมาให้แล้วมันก็โยกเยกโยกเยกแบบเนี้ยนะ เนี่ยมือมันก็โยกไปตามแรงลมที่มันพัด อันนี้เขาซื้ออันนี้เขาทำมาให้เลย ทำมาให้เลย ฟรีเขามาติดตั้งให้ไม่วานเมื่อวันก่อนนี้หรอก นี่นะดู นี่ มีปลายหางมีคนตื่นธรรมอยู่นี่เห็นไหมนี่ ปลายหางมีคนตื่นธรรมอยู่นี่ เนี่ยมันคล้ายๆเครื่องบินเรือบินนี่นะ แล้วแขนมันก็โยกตามแรงลมนี่โยกได้สบาย นี่ นี่แขนโยกไปโยกมาถือไม้นะ นี่ไม่ใช่นักร้องข้ามกำแพงนะ นี่เวลาใบพัดหมุนแรงๆมือก็จะยิ่งเขย่าเลยเห็นไหมนี่ โอ้ยมึงดูมือกูน่ะระวิงเลยไหมน่ะ ลมแรงๆมานะมือนี่ไม่หยุดเลยนะ นี่คือท่ากำลังด่าอยู่เนี่ยด่าเต็มที่เลยนี่ นี่ถ้ามือกูขยับแปลว่าปากกูขยับด้วยนี่ เห็นไหม นี่เขาติดตั้งให้ฟรีนะ คนที่เขามาทำให้เนี่ยเขาขายปกติไอตัวรูปปั้นเนี่ยมันจะเป็นพวกไก่ พวกอะไรสวยๆที่เขาแต่งบ้านกันนะแต่นี่คือเขาทำให้เนี่ยเขาทำเป็นรูปกูเขาปั้นเองกับมือเลยนี่ นี่อาจารย์กวัก ตรงนี้จะทำอนุสาวรีย์ด้อมทุย โอ้ยเหนื่อยเมื่อย นี่ เอาหินมาลงแล้วนี่เห็นไหม ตัดต้นไม้ออกตอนแรกมีต้นไม้ใหญ่ขวางอยู่เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวตรงนี้เกลี่ยดินเอามุ้งเขียวปู แล้วก็เอาหินนี่ปูแล้วพอเวลาปรับพื้นที่เสร็จปุ๊บก็เอาหินขาวอ่ะที่เป็นหินแต่งสวนอ่ะมาเท ให้เป็นแบบพื้นขาวๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาหินก้อนใหญ่ๆบ้านเรามีหินก้อนใหญ่ๆก็เดี๋ยวเอาหินก้อนใหญ่เนี่ยมาลงเป็นจุดๆแล้วก็เอาควายเนี่ยวางให้เต็มพื้นเลย นี่เดี๋ยวจะทำตรงนี้แหละกูทำจริงกูไม่ได้พูดเล่น นี่แล้วเดี๋ยวปรับใหม่เอาไหเอาอะไรออกเอาพวกนี้ออกก็เดี๋ยวเอาป้ายติดแขวนตรงประตูนี่แขวนไว้เลยไอ้ป้ายเมื่อกี้เนี่ยอนุสาวรีย์ด้อมคอต้อมทุยกับอนุสรณ์สถานควายตื่นธรรม นี่ เก๋ไหมล่ะใครไปใครมาถ่ายรูปหน้าบ้านไม่ต้องสารแหน่เข้าไปในบ้านกู อยู่ข้างนอกพอวุ่นวาย นี่ถ่ายกับไอ้นี่ด้วย นี่ เนี่ยเอาตรงนี้เลยเนี่ยอนุสาวรีย์ด้อมควายกำลังทำอยู่ ใจเย็นๆกูทำแน่กูบอกแล้วกูทำของจริงกูนี่จริงพูดจริงทำจริง นี่ ไอ้ควายนี่ นี่ไอ้ควายนี่ดูว่าไอ้ควายนี่ควายตัวใหญ่ควายตัวเล็กนี่ไอ้ควายนี่ นู่นไอ้วัวเนี่ยไอ้เกวียนเวียนเวียนเกวียนเวียนเทียมกวนอะไรเกวียนเทียมอะไรนะเทียมวัววัวเทียมเกวียน จริงๆไอ้ตัวที่อยู่บนเสาเนี่ยกูจะให้เขาทำให้กูสักอันหนึ่งวะกับกระโถนกูจะเอามานั่งอยู่บนนี้นี่ นี่เดี๋ยวกูมานั่งบนนี้ นี่นั่งบนนี้นั่งแทนตัวตุ๊กตานี่อยู่นี่เดี๋ยวกูให้เขาทำมาให้อันหนึ่งเดี๋ยวสั่งเขาทำ นี่เอามานั่งบนเกวียนเดี๋ยวกูจะไปคนกำบังเหียนเองด้วยตัวเองนี่เดี๋ยวกูนั่งบนนี้เลยนั่งบนเกวียนเดี๋ยวมีอยู่ตรงอนุสาวรีย์ด้อมทุย เดี๋ยวกูขอเพราะเขามีตัวเลซินอยู่เดี๋ยวก็เอามานั่งแทนไอ้ตานี่ก่อน เดี๋ยวกูทำเองแล้วพวกมึงมามึงก็เดี๋ยวอาจารย์ตื่นอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเทียมเกวียน อยู่เป็นหัวหน้าด้อมทุย กูชอบเลยด้อมทุยนี่ ไม่มีแล้วนะ หมด โอ้ยพาดูบ้านก็ได้วะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่มุมพักสงบ บางทีก็นั่งสมาธิจุดนี้นะ จุดนี้มันจะเป็นจุดแบบวิเวกบรรยากาศมันดีเห็นไหมนี่ต้นไม้ นั่งเล่นนั่ง คุยนั่งอะไรไปโอ้ยกล้องมันเบลอเหรอเลย นี่ ตรงนี้จะเป็นทางเดินจงกรม หลายคนบางคนไม่เคยเห็นนี่จะเป็นทางเดินจงกรมอาจารย์ เนี่ยจะเดินจงกรมเนี่ยไปกลับไปกลับไปกลับจะเดินจงกรมอยู่ตรงเนี้ยนะ จะเป็นแผ่นพื้นสมัยก่อนจะเป็นแผ่นแบบแผ่นอย่างเงี้ย แผ่นแผ่นเดียวแล้วต่อกันแล้วมันแตกแล้วมันก็โยกไปโยกมาตอนหลังมาจะก็เลยเอาแผ่นนั้นไปปูอย่างอื่นแทน แล้วก็ให้คนซื้อช่วงปฏิบัติที่บ้านอ่ะ ที่จะปฏิบัติที่บ้านนะก็จะเอาแผ่นพื้นเนี่ยมาปูสั่งมาผู้ลูกศิษย์ก็มาช่วยกันมาทำให้อาจารย์ นี่เมื่อก่อนจะเป็นแผ่นแบบนี้แผ่นต่อแบบนี้ แล้วมันแตกบ้างเดินแล้วมันเป็นแผ่นเนี้ยมันก็โยกบ้างอะไรบ้างตอนหลังมาก็เปลี่ยนเอามาทำเป็นแผ่นปืนแผ่นปูนนี่มันก็ไม่โยกละ เป็นแผ่นยาวเลยระยะทางการเดินของอาจารย์เนี่ยเดินตัวนี้จะเป็นเดินทั้งหมด35ก้าว ที่ทำไว้นะถึงจุดเนี่ยแผ่นเนี้ยเดินไปเดินกลับเนี่ยจะได้ฝั่ง9ฝั่งละ35ก้าวไป35ก้าวกลับอีก35ก้าว ก็จะเป็นทางเดินจงกรม เนี่ยเวลากลางคืนก็จะเดิน อันนี้ก็จะเป็นทางเดินที่เขาไปเดินมาก่อนที่เขาแบบแวะไปกินคงกินข้าวกัน นี่จะเป็นทางเดินจงกรมที่อาจารย์เดินประจำ แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะเพราะว่าออกบรรยายทำทุกวัน อันนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้นั่ง จะนั่งอยู่แต่ข้างบนข้างล่างไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เพราะฝุ่นเยอะด้วยอะไรด้วยตรงนี้จะเป็นที่อาจารย์นั่งสมาธิศาลาเนี่ยนะ ก็จะมีมุ้งอันหนึ่งปูกลาง แล้วก็จะนั่งตรงนี้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิอยู่แค่เนี้ยอยู่สองจุดเนี่ยที่เวลาเดินเวลาภาวนา ก็จะจงกรมอยู่ตรงนี้ นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ศาลา นี่ ถ้าเวลา ภาวนานอกบ้านแล้วก็มีอีกศาลาหนึ่ง อันนี้นานๆทีจะนั่งทีนึงแต่ก็นั่งเขาซื้อมาให้ ตอนช่วงที่ปฏิบัติที่บ้านนะที่จะปฏิบัติที่บ้านนะ อันเนี้ยศาลาเขาซื้อมาให้เป็นศาลาไม้ไผ่นี่หลังใหญ่อยู่ อันนี้เคยมีโอกาสมานอนอยู่กลางมุ้งนอน อันนี้บรรยากาศโคตรดี เนี่ยนะ อันนี้ก็คือแบบ วิเวกสุด ก็คืออย่างดีเขาทำมาซื้อมาให้นี่ก็คือปูนอนได้ นี่นอนได้เลย หัวท้าย นี่แต่เวลาอาจารย์นอนคว่ำเท้ามันจะชนต้องนอนตะแคงหน่อยหนึ่งต้องแบบว่ามาเอี้ยวเอี้ยวตัวหน่อยหนึ่ง เอ้าทำไมอันนี้ไม่มี Wi-Fi วะ ทำไมเป็น 4G สัญญาณจับไม่ถึง เนี่ยนะ ก็จะเป็นบรรยากาศสวนๆประมาณนี้ นี่สะเดากำลังแตกนะสะเดามัน นี่อันนี้ก็จะเป็นที่นอนประจำของอีนี่เขาจะอีหมี อีนี่ก็จะนอนอยู่เป็นประจำ อีหมี เนี่ย นี่ที่นอนเขาอันนี้ที่ประจำนี่เรือที่กูเคยเล่าให้ฟังอยู่ทำไมจะไม่อยู่ล่ะเรือเมื่อก่อนที่กูนั่งขอหวยกันเนี่ยเอาผ้าสามสีมาผูกกันนี่มึงดู กูบอกที่กูเล่าไม่ใช่เรื่องไม่จริงเรื่องจริงทั้งหมดนี่เรือกูเมื่อก่อนกูมานั่งขอหวยกันเอาน้ำแดงมา บูชา เอาตลับแป้งมาบูชาแป้งพับแป้งเอยลิปสติกลิปสแต็กนี่ สะดุดเหรอ อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณมาไม่ถึงอะนะ ได้หรือยัง อนุสาวรีย์ด้อมทุยไป ป้ายนี้ไปขอเข้ามา นี่ ดอกไม้เนี่ยอีปลาเค็มที่กูเล่าให้ฟังเนี่ยคุณเอเขามาจับจับถูๆเมื่อวานเนี่ย กูก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวกูเก็บไปให้เดี๋ยวส่งไปให้ นี่จะเป็นกล้วยไม้ที่แอร์ออคิดเขาให้มาป้าดาแอร์ออคิด นี่น้ำตกคุณเอเขาให้มา นี่ปั๊มน้ำใช้ได้แล้วนี่มีปลาคาร์ฟ2ตัวนี่กูเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้นี่2ตัวมึงดูตัวเบ้อเริ่มเลย มึงอย่าหาว่ากูกักขังหน่วงเหนียวนะ ดูมีอยู่2ตัวเนี่ยอ่างมีอยู่แค่นี้แหละตัวใหญ่มากแต่ก็ไม่เคยว่ายไปไหนเลย นี่ อันนี้เป็นน้ำตกพระพุทธรูปนี่ก็ซื้อมาจากที่หนองสโหนนั่นแหละ เนี่ยซื้อมาข้างหลังก็จะเป็นบ่อน้ำอย่างเงี้ย เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไลฟ์สดใช่ไหมล่ะ ข้างหลังเนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยก็จะเป็นที่ไลฟ์สดด้วยจุดหนึ่งเพิงนี่สร้างขึ้นมา ในภายหลังข้างหลังนู้นก็จะเป็นบ่อบึงน้ำ อยู่ที่ไลฟ์สดจริงๆจะเป็นอย่างนี้ นี่ ข้างหลังจะเป็นต้นสาเก เนี่ยจุดไลฟ์สดเนี่ยจุดที่เวลารับแขกเวลามีใครมาใครไปใครมาเวลาคุย ก็จะนั่งคุยอยู่บริเวณนี้แหละ เนี่ย นั่งคุยนั่งทำอยู่บริเวณนี้ เนี่ยต้นสาเก อันนี้ก็จะนั่งไลฟ์สดเนี่ยโดยมากจะอยู่ตรงนี้แหละถ้าวันไหนไลฟ์สดหรือว่าเวลาทำอะไรก็จะอยู่ตรงนี้เป็นประจำ ไลฟ์สดก็จะมีจอหนึ่งอันให้ดู จอหนึ่งอันเนี่ยเห็นไหม พวกเราเวลาพิมพ์คอมเมนต์อะไรมามันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมันไม่วิ่งเพราะว่าอาจารย์ stop ไว้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเวลาคอมเมนต์มันวิ่งนะ เห็นไหม เนี่ยหน้าจอจะเป็นอย่างเงี้ยก็จะมี Facebook TikTok YouTube แล้วก็จะมี2อันที่มันจะวิ่งไวที่สุดก็คือ Face จะเป็น TikTok เห็นไหม มันจะวิ่งไม่หยุดเลยก็ต้องคอยเอาเมาส์เบรกคอมเมนต์ไว้ อย่างนี้นะแต่ทีนี้หน้าจอมันหลุด นี่ เดี๋ยวหน้าจอหลุดเดี๋ยวสะท้อนหน้าจอแป๊บหนึ่ง 24 F7 เนี่ยนะเราก็จะสะท้อนหน้าจอขึ้นไปเพื่อเพิ่มการกำลังการด่า นี่ที่หน้าจอเห็นไหม ก็จะมีไฟลูกหนึ่งที่เขาซื้อมาให้ นี่คือเครื่องขยายการด่า นี่เครื่องขยายการด่านี่เวลาไลฟ์สดเดี๋ยวกูก็จะมองจอนี้บ้างมองจอคอมบ้างอะไรบ้าง เนี่ยนี่คือเครื่องสะท้อนการด่า นี่ ก็จะมีจอของใครของมันก็จะมี3จอ3จอเพราะว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube 3อัน แล้วแต่อัน เนี่ยก็จะมี Facebook เครื่องนี้ TikTok เครื่องนี้ YouTube เครื่องนี้นี่ก็จะมีเป็นเครื่องๆไป คนละอันกันเนี่ยอย่าง TikTok เนี่ยมีคนดูอยู่ 9,000 กว่าคนเห็นไหมนี่ 9,000 กว่าคนแล้วก็ Facebook มีคนดูอยู่เท่าไหร่นี่ 1,300 ก็จะเห็นได้ YouTube มีคนดูอยู่เท่าไหร่ ไหนวะ 3,000 กว่า นี่เห็นไหม 3,000 3,300 มันนั่นเนี่ยหมื่นกว่าคนเนี่ยที่ดูอยู่ ก็ประมาณนี้พอ